บักหอยเดือ โลละร้อยห้าสิบอืมอย่างเพิ่นเฮ็ดถุงละร้อยโอ้ได้หลายเด้อซั่นครับ ถ้าเป็นโลก็โลละร้อยห้าสิบบาท ป๊าดเพิ่นมาหอยเดือแล้วไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ เสาร์นี้ผมอยู่ตลาดนัดเสาร์วันเสาร์ครับบ้านนาเจริญ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าวันเสาร์ครับเพิ่นมีทุกเสาร์วันเสาร์เด้อครับ อยู่บ้านนาเจริญครับ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีคนหลายขนาดเลยมื้อนี้ เดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศนำกันครับ หาเราเบิ่งอาหารตามฤดูกาลนำกัน
เอือบเรียบร้อยเฮ็ดแห้ง
ตัวนี้กบนา กบนาโตงามๆช่วงนี้อาหารตามฤดูกาลสิประมาณนี้แหละครับกบนา ทางนี้มีหอดปลาซิวปลาปลาหมู บางอย่างก็บ่ได้ถามราคาให้เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเบิ่งสินค้านำกัน ทางนี้ปลากด ปลากดเหลืองปลากดปลาแข่ ห่านเมลอนครับทางนี้เป็นของปลา ปลาแม่น้ำโขงนี่แหละ บรรยากาศตลาดยามเช้าๆครับมื้อนี้ว่าสิ พาพี่น้องเลาะพุ่นละเข้าไปทางใน เลาะจนสุดคือเก่าครับ มีฮอนหมกปลา กับข้าวยามเช้า เพิ่นเฮ็ดให้แล้วหมกปลาหอยจุบ ตัวนี้จะเป็นเอียนนะครับปลาไหล เอียนใหญ่ ผมพาเบิ่งพุ่นนะเออตัว ใส่บังลั่นล่ะครับยามนี้ ช่วงหน้าหนาวมันกำลังลงน้ำห้วยน้ำหองเนาะครับเนาะ ใส่ลั่นครับ บ้านเฮาเอียนบ้านเฮา ทางนั้นแม่นหยังนะ ปลาดุกตัวนี้สิแม่นปลาดุกเลี้ยงครับเนี่ยเบิ่งสีสันแต่ว่าใส่ก็พอดีงามเลย ไป สุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับ เลาะเบิ่งอาหารนำกันครับว่ามีหยังมาขายในช่วง อ่านี่ปลาอันนี้ครับ ปลา ปลา ขาวปลาหยัง เบิ่งปลาเนี่ยปลาโขงบ่แม่ แม่เฮ็ดกองเท่าใดเนี่ยกองละห้าสิบมันเป็นปลาโจกหน่อยเนาะ ปลาโจกปลาขาว มีหลายอย่างด้วยครับพุ่นนะ ปลาแม่น้ำโขง เอาไปหมกไป ไปอุ โอ้หลายอย่างครับ แนวกินบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ ผมบ่ได้มานานแล้วครับตลาดจังไงก็ถือว่า ถึงแต่เราบ่ได้มาเลาะมาเที่ยวซั่งไง ตัวนี้ก็สิแม่นหยังนะ เอียนเอียนบางลั่นโอ้มาตัวใหญ่แท้ตัวนี้ เอียนใจลั่นเด้อครับใจลั่นใจหลอบ
ไอ้ที่น่าจะว่ามีแบบคนเชิญบอก
กับปูหน้าก็หลายขนาดเลยมันปูหน้าปลาหน้าครับสุดยอดขนาดเลยบรรยากาศมัน
ว่าจอมอย่างได้เป็นหลายโลอยู่
เฮ้ย ปูหน้า ยัวเนียยัวเนียเลยตัวพอดีงามเลย
นี่แล้วอยู่ต้นมัน
หึ แม่หน่อยแล้วจกกบเดี๋ยวพี่ ทางนี้กบนา กบนาแม่เฮ็ดตุ้งเขาเด้นะ
ห้าสิบกับร้อยจ้า
หาซิบกับลอยนะครับห่านแม่หน่อยเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้กบอยากได้เฮ็ดบดปลาหอยจุบก็มีบักหอยเดือก็งามๆเลยครับนะ
มีเดือดก็มีเลยจ้า
ถุงละหาสิบกับร้อยหนึ่ง ถ้าเขาขายเป็นกิโลละแม่รุ่นนะ
นี่บ่ขายโลละร้อยห้าสิบ
เนี่ย บักหอยเดือ
แม่
โลละร้อยห้าสิบอืมเนี่ยเพิ่นเฮ็ดถุงละร้อยโอ้ได้หลายเด้อซั่นครับ ขายเป็นโลก็โลละร้อยห้าสิบบาท ว้าดถุงบักหอยเดือแล้วไหม หน่วยงามหน่วยอ้วนนักดีขนาดเลย นักหนักเลยครับเนี่ย ขายกิโลละ ร้อยห้าสิบบาทครับช่วงนี้มันกำลังมันนะนะ กำลังมันกำลังเสียบละหอยเดือพุ่นนะ เฮ็ดบดปลาก็กำลังเด้อครับกำลังออก จักหน่อยพุ่นละ มันสิหลายนะช่วงนี้บ่ทันหลายปานใด อันนี้ก็จะเป็นปลากดปลาแม่น้ำโขงคือกันปลากดปลาตองครับ ก๋อยก็มีทางนี้
ไก่ก็มีเนาะ
บรรยากาศ ถือว่าคนหลายอยู่มื้อนี้ผมบ่ได้มานานแล้วเด้อครับตลาดนะ เป็นอีกหนึ่งตลาดครับที่น่าเดินอยู่ แต่ก็บ่ใหญ่เท่าตลาดวันอาทิตย์บ้านหัวหน้าครับแต่ว่าสินค้าก็หลายคือกันหลากหลายคือกัน แม่ค้า หลายแนว กบนาคือกัน ยายจะขายโลเท่าใดมาเนี่ย
ร้อยหกสิบจ้า
ช่วงนี้ราคาอยู่ประมาณนี้เนาะร้อยหกสิบบาทได้ครับบ่ขึ้นบ่ลงแล้วล่ะ ร้อยหกสิบมีบักหอยจุบมีปลาปลานิ่นบ่นี่เพิ่นแลให้
แม่นจ้าปลานิล
อืม เฮ็ด
ปลาดูกออกหมด
ไล่ก้างไล่ดูกบ่ล่ะ <laughs> ตัดหัวให้นำตัวนี้คือเหลืองงามแต่ซั่นเนี่ย
อันนี้เฮ็ดแดดเดียวแล้วพร้อมทอด
อ๋อพร้อมทอดเลย โอ้เป็นตาแซ่บเนาะเหลืองห่วยๆเลย คนหลายอยู่เนาะไอ้มื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่คนหลายอยู่มื้อนี้
แต่ว่ากำลังซื้อจักสิซ้ำใด <laughs> หลายอยู่ ไปไปเลาะทางพี่ครับบัดนี้ หาเลาะเบิ่ง กับข้าวหาเลาะเบิ่งได้กินนำกันยามเช้าๆครับ แดดกำลังส่องตาบ้านเฮาอากาศก็เย็นๆแหน่จักหน่อยครับช่วงนี้ แต่บ่ถึงขั้นว่าหนาวอากาศพอดีเย็น อ๋อเทศบด เทศบดเทศบดเทศบดเทศปลูก งามงาม ตัวนี้กบปิ้ง เราย่างให้แล้วเด้อ
พร้อมกินเลย
ความกินก็มีแบบสดๆก็มี <laughs>
แบบปิ้งแบบต้ม
แบบปิ้งแบบสดแล้วแต่ผู้มัก กับข้าวยามเช้าครับตลาดบ้านเฮา ตอนซ้อนหน่อไม้เราแม่นบ่ยามนี่ ของเอื้อยเราหน่อไม้เราสิมาอยู่เบิดปีแล้วครับขายอยู่เบิดปี ทางนี้ก็จะเป็นพวกกบ ตัวนี้อิหยังนี่มักเมา มักเมาน้อย ของกินส้ม
ซื้อกล้วย
อู้มื้อนี้
ได้ซื้อแล้วกล้วยยี่สิบห้าบาทซื้อให้แน่
แม่น <laughs> ก็ บ่เคยขี่เรือเคยแต่ขี่รถ <laughs> จังว่ากับย้านวิ่งอยู่จังว่าเตรียมยาดมมานำอยู่ <laughs> ปูนาปลา ปลาตองปลา ขาวครับเพิ่นเฮ็ดให้แล้วคั่วให้แล้วก็มี ของกินหลายครับส่วนมากสิเป็นปูนาปลาหน้ากบนาครับช่วงนี้ตามฤดูกาลมันมื้อนี้มันคือรอจิโปมบ่เห็น คือสิเริ่มบางบ่หรือเพิ่นบ่มาบ่ตลาด ก็มาทางนี้คนก็บ่หนาปานใดสิหนาแน่แต่ประตูพุ่นล่ะ อ๊าดกบเรามื้อนี้
กบหน้าจ้า มันบ่ได้ถือลมขี้คร้านถือลม
ขานถือลมแล้ว กบนากบนาเจ้าขายโลเท่าไหร่มื้อนี้ โลละร้อยแปดสิบเด้อครับกบนาบ้านเฮาช่วงนี้โตใหญ่ๆงามๆเลย
งามๆมันๆจ้า
กำลังแซ่บกำลังมันครับช่วงนี้เพราะว่า อากาศมันเย็นอากาศเย็นนี่ล่ะพวกกบพวกปูนี่จะมันเลย
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
แม่นตัวใหญ่
เลือกเอาได้เด้อแม่เด้อ
เลือกได้
โลเท่าไรล่ะ ตัวละร้อยแปดสิบจ้า
กบนาเราอ้าแต่อ่อนซ้อน มันมีตัวใหญ่
กูก็จะหาบ้าน
ตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วแต่ผู้มักครับเลือกได้เลือกเอาเลย เอ้า เขามาเมื่อกี้ทางนั้นคือจังคนหลายขนาดเลย มานี่คือเป็นโล่งๆบัดนี้ หลายแต่ไอ้หม้องทางเข้าทางออกบ่ นี่จะเป็นปลา ปลาดุกครับ โตพอดีงามเลยสิแม่นปลาดุกเลี้ยงนะพี่น้องครับ ทางนี้สีมันกบ นี่กบสีทอง กบทองก็มีตัวนี้
เอาเจ้าเลี้ยงกบพร้อมบ่ เลี้ยงกบพร้อม
กบเลี้ยงกบเลี้ยงครับ โอ้เอะอัน เอ้ยมาแข่งยังมีอยู่เลย มาแข่งมาละสิบบาท ตัวต้มให้แล้วก็มี เอ้ย หมากดิบก็มีตัวต้มก็มีครับ ยังถ้าเดาปะแล้วยังก่อน ไปเลาะเบิ่งปันสันครับ มื้อนี้สิบ่ทันได้ซื้อของหลายดอกพี่น้องเพราะว่าสิ ไปทางไกลอยู่นะเราสิข้ามฝั่งอยู่ ข้ามฝั่งครั้งแรกครับก็สิตื่นเต้นตื่นเต้นนิดจักหน่อย บ่แม่นว่าข้ามลาวเทื่อแรกเด้ครับข้ามขี่เรือหั้นนะขี่เรือหางยาวซ้ำครับบ่แม่นเรือใหญ่เด้สิขี่เรือข้ามโขง ถ้าลมบ่แรงก็คือสิบ่เป็นตาย้านดอกติ
อันนี้สิมีไฟ อันนี้สีดังน่ะสิมีไฟ ใช้ทานน่ะสิมีไฟ
ไปเดี๋ยวรอเบิกทางพี่นำกันครับ พาพี่น้องรอจนสุดพุ่นล่ะก็สิบ่ได้ถ่ายยาวปานใดนะครับแต่ว่าก็สิพยายามย่างให้จนสุดพุ่นล่ะ เพราะว่าเวลาเร่งรัดครับ จะข้ามโค้งด่านเพิ่นเปิดแปดโมงก็ต้องขึ้นเรือแปดโมงครับก็สิ ฟ้าวๆแหน่จักหน่อยหั้นนะ ผมพามาสองแจ๋ทาง คือถุงเป็นกาดๆเป็นขาวๆอยู่ โอ้แดดกำลังมา โอ้ยปวดโพบักอื้อใหญ่ หน่อยบักใหญ่มีอื้อมีตอกมาเขาโอ้คือจัดเต็มแท้เพิ่นไปเนี่ย จักกบหน้าจักเอียนจักปลาหน้าเต็มอยู่
ได้มาเมื่อคืนนี้ยังเยอะ
อืม
ลงลี
มันลงรีบ่ครับ ตอนนี้มีแต่ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกหน้าด้วยครับนะ
ยังน้ำเลย
ปลาดุกล้วนก็มี
เดี๋ยวสิมาเครื่องถังสีคุณมือ
ปลาเป็นคือหมานแต่ เป้งน้ำมันบ่ครับ
เขาเจ้าเขาเจ้ากองปะกองน้ำเด้
เออเพราะว่าเขาเจ้าสิเอาน้ำออกจากเขาเนาะยามนี้เนาะ
แม่นกองน้ำบอกจากเขาไปจะอ่อนสอดยางยังบางคืนนี่ไม่จะสะอ่อน
โอ้ คือสิโรเลียโรเลียอยู่เนาะ
ลวดลวดอืม
ตัวนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาดุก
ปลาเค็งปลาคอด้วย มันได้มาถุงเดียวแล้วปลาเค็งอ่ะ
อืม อ่อนซ่อนปลาหน้าอยู่ เพราะว่าเราก็เปลงคือกันนะช่วงนี้ปลากำลังปล่อยน้ำออกจากเขา เพิ่นทันได้แต่ปลาคอดอกปลาคอน้อยเต็มอยู่
ว่านี่ได้แต่ปลาคอว่า
ก็อยู่หน้าปลาดุกบ่ค่อยหลายมีแต่ปลาคอ
มือนี่มือคืนนี่ได้ปลาดุกหลายอุ้ย
พี่ ทางพี่ก็เอียนได้พี่น้องพุ่นนะโอ้โธ่
ลงลีกันเนี่ย
ปลาไหลปลาไหล โอ้ย รุ่นนี้เอาไปปล่อยก็ได้เด้อเนาะ
เขาจะไปปล่อยแต่ว่าจะเอาตัวหน่อยมากเขาจะบอกว่า
อืม เมียนเขาเจ้าบางคนเขาเจ้ามักเด้อนี่เขาเจ้าไปปล่อยมันได้หลายตัวนะตัวหน่อยนะ ไปปล่อยไปไปเลี้ยงต่อตัวนี้สิเป็นกบนะครับ สุดยอดของกินบ้านเฮา คนคือจังหลายอยู่ทางพุ่นเฮ้ยมาทางนี้คือบ่ค่อยหลายปานใด
มันสิมาเด้อคันอยากมา
<laughs>
อยากมาก็อยู่หั่นล่ะ
บ่อยากมาก็รออยู่หั่นเอา มาเบิ่งของหน้าเด้อครับทางนี้ ปลาหน้า
ตอนนี้อยู่ในสวนตอนนี้
<laughs> ตอนนี้บ่ได้อยู่หน้าแล้ว อยู่ในสวน ไปให้น้องเลาะไปทางพี่ ตัวนี้อีหยังเนี่ยบักหอย บักหอยกาบกบหน้า บักหอยกับกี่ครับแนวหายากในจังหน่อย บ่ค่อยอยากมีละบักหอยอันนี้เอาไปผัดก็แซ่บๆเด้อ
บอกแล้วว่าหันเอิ้นใส่ละหัน
บักหอยกาบ ปลาหน้ากบหน้าครับ เออมื้อนี้ผมเลาะมาจนจะสุดตลาดแล้วครับบ่เห็นไอ้นั่นไหม บ่เห็นแมงจีรอจิโปมคือสิบ่มีบ่มื้อนี้ แมงจิโปมแมงจิโปมครับคือจังบ่เห็นมื้อนี้ ไปเลาะเบิ่งสุดตลาดดูครับ พี่น้องว่าสิว่าผมถ่ายแต่แมงจิโปมบ่แม่นเด้อมันผมก็ถ่าย สินค้าที่เพิ่นเอามาขายนั่นล่ะครับถ่ายซุอย่างซุแนวล่ะว่าแต่มันมี ของตามฤดูกาลครับมีหยังผมก็ถ่ายอันนั้นล่ะ เออเนี่ยฟังเข้าฟังออกจังซี่คนหลายขนาดเลย มีร้านปลาส้มครับปลาส้มตัวใหญ่ๆ
ก็สาบาทเนี่ย ขายสิบ
ทางนี้จะเป็นของจากหัวจากสวนครับ ของผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นหามาขาย หาหาห้าสิบนะ เดี๋ยวเราเบิ่ง มีหยังแหน่มีกล้วยมีบักฮุ่งบักพริกกระเทียม กล้วยหอมเขียว ตัวนี้จะเป็นของผู้เฒ่าครับของน้ำหัวน้ำสวนเฮาแล้วนี่ ของบ้าน เป็นพวกผักครับหลายละ มีพริกมีผักมีกล้วย อืมเราว่ามื้อนี้บ่เห็นอันนั้นอีหลีบ่เห็นแมงจิโปมไหม <laughs> โอ้สงสัยเนาะครับเออแม่นอยู่เพิ่นสิไปทางปากแซงบ่จัก เพราะว่างานแข่งเรือปากแซงครับ เออยี่สิบห้ายี่สิบหกบ่ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองครับเออลืม สิแม่นเพิ่นไปงานแข่งเรือครับเพราะว่าคนมันหลายหั้นนะ แมงจิโปมบ่มี อืมบักฮุงสุก ฮุงสุกข้าวเมา
ถ้าปาดกินหลายหมูป่าแต่ว่า
กำลังหลายเลยอยู่บ้านแอดมินเองก็สุกเต็มอยู่ครับบักฮุงสุกนะ หึ มีบ่ ซื้อ เหลือสองอัน อันนี้
สองอันก็เอา
สองอันก็เอาแล้ว สามสี่อย่างมาหอดเบิดแล้ว ข้าวต้มเพิ่น
แม่ให้ยังมาขายเนี่ยมัน เอาแต่ข้าวต้มมา ข้าวต้มของป่า
อืมบ่มีกับข้าวนะแม่เนาะ
มีเงินปะ
บ่มีเลย
สิบบาท
เป็นจั่งใดล่ะ ไปหาซื้อแนวใหม่นำติ ไปซื้อหยังล่ะจักอย่าง พวกอยู่บ่เหรียญ นี่ก็บ่ได้จกมาทำเลย อาด พาเลาะมาให้มันสุดสุดตลาด ทั้งนี้เป็นร้านขนมโอ้แม่บ้านคือบ่มาซื้อนี่เป็นตาแซ่บแต่ขนมเพิ่น
ขนมสามบาทนะจ้า
ตอนนั้นเลาะเมื่อใส่บุ ทุกอย่างยี่สิบ
โอ้โอ้คนบ่ได้มาบ่
มาอยู่ครับพูนพุ่นย่างไปพุ่น สุดซอยสุดซอยครับ มาเบิ่งทางนี้ก็สิเป็น แตงโมแคนตาลูปแตงไทย มีสุดแตงของหัวของสวนพี่
แทนผู้เฒ่าก็บ่ใส่เนาะ
อาดบรรยากาศมัน มีรถออกมานำ
รู้แล้วเนาะ แสงเห็นสุกแล้ว
ถือว่าตลาดถือว่าคึกคักอยู่ได้พี่น้องครับเพิ่นนะ สุดยอดบรรยากาศเลยครับตลาดนัดเช้าวันเสาร์ครับบ้านนาเจริญ ตำบลคำป้อมครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีเพิ่นมีทุกเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากมาซื้อสินค้านะ
ใส่ได้สุคุณว่าอยู่ครับตอนนี้แสงเห็นมันสุกแล้ว ครับมันโลนควร